มี ญาติธรรม ถามมาว่ามีหลวงพ่อแดงวัดเขาบันได ที่จะ ให้ดูเป็นตัวอย่างไหมนะครับ ก็ถือโอกาสนี้นำ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับก็ถือว่าเป็น เนื้อที่แม้แต่เซียนบางคน หรือเซียนส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้ ก็ยังไม่เคยเห็นของ แท้ๆสำหรับเนื้อเงิน แต่ส่วนของเนื้อทองแดง ก็อาจจะมีการผ่านตา ไปบ้างนะครับ ส่วนเนื้อเงินโอกาสที่จะได้ชมหรือโอกาสที่จะได้พบเห็น ก็ค่อนข้างจะ น้อยมากนะครับ ซึ่ง อาจจะมี เพียงคนหรือสองคนเท่านั้นที่เคยเห็นนะครับสำหรับ พระ เหรียญของ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐกันนะครับ ก็ถือโอกาสนี้นำมาฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกัน โดยส่วนใหญ่นะครับคนก็มักจะ ดูตำหนิของหลวงพ่อแดง ไม่ว่าจะเป็น เส้น ใบหูนะครับ เส้นอยู่ในใบหูเส้นขนแมวอยู่ในใบหู หรือว่า ปากของท่านนะครับก็เหมือนกับจะอมน้ำหมากนะครับรวมทั้งตรง เส้นคอของท่าน ก็จะ ทำให้เหมือนบางท่านก็เหมือนบอกว่าเหมือนกับปลัดขิกนะครับแต่นั้นก็เป็นส่วนที่ คนมักจะมอง กันในเรื่องของตำหนินะครับ ส่วนเส้นนะครับ ตรงที่บ่ากับที่ข้างใบหู อ่าก็ จริงๆแล้วนี่ ถ้าไม่มีกรอบนะครับก็อาจจะถ่ายแล้วนี่ชัด พอให้ท่านได้เห็น ที่ชัดเจนนะครับแต่เนื่องจากว่า เหรียญหลวงพ่อแดงนี้ ผมอัดกรอบไว้ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสามสิบ กว่านะครับก็ผ่านมาก็เกือบเกือบ สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับก็ทำให้ ความ เศร้าหมองหรือว่าความที่กรอบมีรอยขูดขีดทำให้มอง ไม่ค่อยจะจะเห็นเด่นชัดนักนะครับ ก็ก็จะให้มองได้เห็นบ้างนะครับก็จะมีเส้นที่ ตรง บ่านะครับ ก็สองเส้นนะครับตรงข้างใบหูขึ้นมา อีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่ อยู่ข้างใบหู รวมทั้งเส้นที่ ขึ้นจากหัวของท่านนะครับวิ่งไปจดที่ ตัวอนะครับก็จะวิ่งโค้ง ก็จะเห็นได้ ถ้า ไม่ได้มีอะไรหุ้มห่อก็จะเห็นได้ค่อนข้างจะจะดีเลยทีเดียวนะครับแต่องค์นี้ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ อัดกรอบพลาสติกมานานนะครับทำให้กรอบ ไม่ใส เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นตรงข้างใบหู เส้นตรงหัวไหล่สองด้านนะครับ ลักษณะของ หลวงพ่อแดง ถ้าคนที่เคย เห็นเหรียญของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ที่เป็น เหรียญ เงินนะครับ ถ้านำมาเปรียบเทียบกัน สีสันก็จะเหมือนกันคล้ายกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอายุของ การทำเหรียญมีช่วงอายุที่ไม่แตกต่างกันมากนักนะครับ จึงถือโอกาสนี้นำเหรียญนี้มาฝากบรรดาญาติธรรมซึ่งอาจจะถ่าย ได้ไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะว่า เป็น พระที่อยู่ในกรอบพลาสติกมานานแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ